กับอากาศดีๆจ้ะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะสวัสดีจ้า ขอบคุณอากาศเพื่อนๆมากางเต็นท์กันเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายอ๋อจะพาชม จ้ะ เดี๋ยวยายอ๋ออัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่เลยจ้ะ จ้ะแต่ก็จะนั่นแน่ตรงที่ว่าเขาต้องมากางเต็นท์แต่ว่าเขาเสียแต่ค่าเข้ามาเนาะจ้ะสองคนกับรวมทั้งรถกะ110 บาท110 บาท เขาก็เตรียมอุปกรณ์การนอนของเขามาเองนะ นี่เลยจ้ะ นั่นคือจุดของยายอ๋อจ้ะ ตานมกำลังทำการนี่เป็นเวลา 12 นาฬิกาจ้ะ บรรยากาศกะครึมฟ้าครึมฝน เดี๋ยวช่วงเช้ายายอ๋อจะเอาบรรยากาศมาให้ชมติจ้าเพื่อนๆตอนนี้ยายอ๋อยืนอยู่จุดชมวิวลานกางเต็นท์ ตรงอุทยานไทรทองเนาะจ้ะ ตอนนี้ บรรยากาศช่วงเที่ยงเนาะจ้ะ เป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆยายอ๋อเอามาให้เบิ่งช่วงเช้าเพิ่นบอกว่าหนาหมอกจะหนาสวยเนาะจ้ะ เขาก็เตรียมอุปกรณ์การนอนของเขามาเองเนาะ นี่เลยจ้ะ นั่นคือจุดของยายอ๋อจ้ะ ตานมกำลังทำการ เขาก็เตรียมอุปกรณ์การนอนของเขามาเองเนาะ นี่เลยจ้ะ นั่นคือจุดของยายอ๋อจ้ะ ตานมกำลังทำการจ้ะที่รับชมบ๊ายบายเจอกับยายอ๋อคลิปหน้าจ้ะ อากาศเพื่อนๆมากางเต็นท์กันเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายอ๋อจะพาชม จ้ะ เดี๋ยวยายอ๋ออัปเดตให้เบิ่งด้วยจ้ะ นี่เลยจ้ะเป็นแบบว่ามาเอาบรรยากาศมาจ้ะ ชิลมากเลยจ้ะ ส่วนยายอ๋อกับตานมกับพู จ้ะแต่ก็จะนั่นแน่ตรงที่ว่าเขาต้องมากางเต็นท์แต่ว่า เขาเสียแต่ค่าเข้ามาเนาะจ้ะสองคนกับรวมทั้งรถกะ110 บาท110 บาทกางเต็นท์อยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวออกเดินไปรีวิว จากจุดพุ่นจนมาถึงจุดกางเต็นท์ยายอ๋อกับตานมเรียกเอาที่ไกลๆลง จ้ะ อากาศเพื่อนๆมากางเต็นท์กันเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายอ๋อจะพาชม จ้ะ เดี๋ยวยายอ๋ออัปเดตให้เบิ่งด้วยจ้ะ นี่เลยจ้ะ หอบคือกันเด้อเพื่อนๆจ้ะถึงแล้วจ้ะนี่คือ เล่นกางเต็นท์ยายอ๋อ ที่จะนอนชิวคืนนี้เนาะจ้ะจ้ะที่รับชมบ๊ายบายเจอกับยายอ๋อคลิปหน้าจ้ะ แต่ตอนนี้กะ เบิ่งบรรยากาศช่วงเที่ยงไปแล้วกับบรรยากาศนี่เป็นเวลา 12 นาฬิกาจ้ะ บรรยากาศกะครึมฟ้าครึมฝน เดี๋ยวช่วงเช้ายายอ๋อจะเอาบรรยากาศมาให้ชม เขาก็เตรียมอุปกรณ์การนอนของเขามาเองนะ นี่เลยจ้ะ นั่นคือจุดของยายอ๋อจ้ะ ตานมกำลังทำการ เขาก็เตรียมอุปกรณ์การนอนของเขามาเองนะ นี่เลยจ้ะ นั่นคือจุดของยายอ๋อจ้ะ ตานมกำลังทำการ มันดีตรงที่ว่าเฮามากางเต็นท์เนี่ย มันได้พักผ่อนเต็มที่จ้ะ ไป เฮาก็เตรียมอุปกรณ์การนอนของเฮามาเองเนาะ นี่เลยจ้ะ นั่นคือจุดของยายอ๋อจ้ะ ตานมกำลังทำการ หอบคือกันเด้อเพื่อนๆ จ้ะ ถึงแล้วจ้ะ นี่คือ บริเวณกางเต็นท์ยายอ๋อ ที่จะนอนชิลคืนนี้เนาะจ้ะ ขนของเครื่องนอนแล้วก็นั่น ถ้าเฮาได้ตรงวิวมันก็ดี แบบว่ามาเอาบรรยากาศนะจ้ะ ชิลมากเลยจ้ะ ส่วนยายอ๋อกับตานมก็พู้น เป็นแบบว่ามาเอาบรรยากาศนะจ้ะ ชิลมากเลยจ้ะ ส่วนยายอ๋อกับตานมก็พู้น จ้ะ แต่ก็จะนั่นแน่ตรงที่ว่าเฮาต้องมากางเต็นท์ แต่ว่าเฮาเสียแต่ค่าเข้ามาเนาะจ้ะ สองคนกับรวมทั้งรถกะ 110 บาท 110 บาท นี่เป็นเวลา 12 นาฬิกาจ้ะ บรรยากาศกะครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวช่วงเช้ายายอ๋อจะเอาบรรยากาศมาให้ชมอีกด้วยจ้ะ เพราะว่าวันนี้ยายอ๋อได้มากางเต็นท์อยู่ตรงนี้จ้ะ ยายอ๋อเอาบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะ จ้ะ นี่คือลานกางเต็นท์เนาะจ้ะ นี่คือบรรยากาศ หอบคือกันเด้อเพื่อนๆ จ้ะ ถึงแล้วจ้ะ นี่คือ บริเวณกางเต็นท์ยายอ๋อ ที่จะนอนชิลคืนนี้เนาะจ้ะ จ้ะ ที่รับชม บ๊ายบาย เจอกับยายอ๋อคลิปหน้าจ้ะ กับอากาศดีๆ จ้ะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณ บรรยากาศดีเย็นสบายจ้ะ เดี๋ยวช่วงเช้ายายอ๋อจะมาชมทะเลหมอก เพิ่นบอกว่ามีทะเลหมอกตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ตรงตอนนี้กะยายอ๋อเอาให้ชมช่วงเที่ยงก่อนเนาะจ้ะ นี่คือเพิ่นมาจับจองก่อนเนาะจ้ะ จ้ะ แต่ก็จะนั่นแน่ตรงที่ว่าเฮาต้องมากางเต็นท์ แต่ว่าเฮาเสียแต่ค่าเข้ามาเนาะจ้ะ สองคนกับรวมทั้งรถกะ 110 บาท 110 บาท มีเพื่อนๆ ที่เพิ่นมาเพิ่นก็มาจับจองเนาะจ้ะ นี่เลยจ้ะ จ้ะ เฮาก็เตรียมอุปกรณ์การนอนของเฮามาเองเนาะ นี่เลยจ้ะ นั่นคือจุดของยายอ๋อจ้ะ ตานมกำลังทำการ เฮาก็เตรียมอุปกรณ์การนอนของเฮามาเองเนาะ นี่เลยจ้ะ นั่นคือจุดของยายอ๋อจ้ะ ตานมกำลังทำการกับอากาศดีๆ จ้ะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณ กางเต็นท์อยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวอ๋อก็เดินไปรีวิว จากจุดพุ้นจนมาถึงจุดกางเต็นท์ ยายอ๋อกับตานมเรียกเอาที่ใกล้ๆ รถจ้ะ แต่ตอนนี้กะเบิ่งบรรยากาศช่วงเที่ยงไปแล้วกับบรรยากาศดีเย็นสบายจ้ะ เดี๋ยวช่วงเช้ายายออจะมาชมทะเลหมอกเพิ่นบอกว่ามีทะเลติจ้าเพื่อนๆตอนนี้ยายออยืนอยู่จุดชมวิวลานกลางเต็นท์ ตรงอุทยานไทรทองเนาะจ้ะ ตอนนี้อีกด้วยจ้ะเพราะว่าวันนี้ยายออได้มากางเต็นท์อยู่ตรงนี้จ้ะ ยายออเอาบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะ จ้ะนี่คือลานกางเต็นท์เนาะจ้ะ นี่คือบรรยากาศกับอากาศดีๆจ้ะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะสวัสดีจ้า ขอบคุณนี่เป็นเวลา 12 นาฬิกาจ้ะ บรรยากาศกับครึมฟ้าครึมฝน เดี๋ยวช่วงเช้ายายออจะเอาบรรยากาศมาให้ชม บรรยากาศดีเย็นสบายจ้ะ เดี๋ยวช่วงเช้ายายออจะมาชมทะเลหมอกเพิ่นบอกว่ามีทะเลเป็นแบบว่ามาเอาบรรยากาศมาจ้ะ ชิลมากเลยจ้ะ ส่วนยายออกับตะนมกับพูน อีกด้วยจ้ะเพราะว่าวันนี้ยายออได้มากางเต็นท์อยู่ตรงนี้จ้ะ ยายออเอาบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะ จ้ะนี่คือลานกางเต็นท์เนาะจ้ะนี่คือบรรยากาศ หอบคือกันเด้อเพื่อนๆจ้ะถึงแล้วจ้ะนี่คือ เล่นกางเต็นท์ยายออ ที่จะนอนชิวคืนนี้เนาะจ้ะ บรรยากาศช่วงเที่ยงเนาะจ้ะ เป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆยายออออกมาให้เบิ่งช่วงเช้าเพิ่นบอกว่าหนาหมอกจะหนาสวยเนาะจ้ะอย่างหนึ่งแต่ว่าการเดินทางที่ว่าเขาจะขนของอุปกรณ์มันจะยากเนาะจ้ะเพราะว่ามาสองคนกับสวแล้วเนาะจ้ะบ่แม่นวัยรุ่นกับอากาศดีๆจ้ะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะสวัสดีจ้าขอบคุณ หอบคือกันเด้อเพื่อนๆจ้ะถึงแล้วจ้ะนี่คือ เล่นกลางเต็นท์ยายออ ที่จะนอนชิวคืนนี้เนาะจ้ะ หอบคือกันเด้อเพื่อนๆจ้ะถึงแล้วจ้ะนี่คือ เล่นกลางเต็นท์ยายออ ที่จะนอนชิวคืนนี้เนาะจ้ะ บรรยากาศช่วงเที่ยงเนาะจ้ะ เป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆยายออออกมาให้เบิ่งช่วงเช้าเพิ่นบอกว่าหนาหมอกจะหนาสวยเนาะจ้ะ เขาก็เตรียมอุปกรณ์การนอนของเขามาเองเนาะ นี่เลยจ้ะ นั่นคือจุดของยายออจ้ะ ตานมกำลังทำการหมอกตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ตรงตอนนี้กะ ยายออเอาให้ชมช่วง เที่ยงก่อนเนาะจ้ะ นี่คือเพิ่นมาจับจองก่อนเนาะจ้ะหมอกตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ตรงตอนนี้กะ ยายออเอาให้ชมช่วง เที่ยงก่อนเนาะจ้ะ นี่คือเพิ่นมาจับจองก่อนเนาะจ้ะ หอบคือกันเด้อเพื่อนๆจ้ะถึงแล้วจ้ะนี่คือ เล่นกลางเต็นท์ยายออ ที่จะนอนชิวคืนนี้เนาะจ้ะ แต่ตอนนี้กะ เบิ่งบรรยากาศช่วงเที่ยงไปแล้วกับบรรยากาศช่วงเที่ยงเนาะจ้ะ เป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆยายออออกมาให้เบิ่งช่วงเช้าเพิ่นบอกว่าหนาหมอกจะหนาสวยเนาะจ้ะ น้องๆก็กำลังจะกางกันเนาะจ้ะ เป็นบรรยากาศที่แบบแต่ว่า นี่เลยจ้ะเพิ่นจะให้เงียบสงบเนาะจ้ะเพราะว่าอีกด้วยจ้ะเพราะว่าวันนี้ยายออได้มากางเต็นท์อยู่ตรงนี้จ้ะ ยายออเอาบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะ จ้ะนี่คือลานกางเต็นท์เนาะจ้ะนี่คือบรรยากาศ มีเพื่อนๆที่เพิ่นมาเพิ่นก็มาจับจองเนาะจ้ะ นี่เลยจ้ะ จ้ะ จ้ะแต่ก็จะนั่นแน่ตรงที่ว่าเขาต้องมากางเต็นท์แต่ว่า เขาเสียแต่ค่าเข้ามาเนาะจ้ะสองคนกับรวมทั้งรถกะ110 บาท110 บาทแต่ตอนนี้กะ เบิ่งบรรยากาศช่วงเที่ยงไปแล้วกับบรรยากาศขนของเครื่องนอนแล้วก็นั่น ถ้าเขาได้ตรงวิวมันก็ดีมันดีตรงที่ว่าเขามากางเต็นท์เนี่ย มันได้พักผ่อนเต็มที่จ้ะแต่ว่าได้ว่ากับตานมเลือกที่จะ